Human nature.
อร่อยเกาหลีอย่างมีระดับกับคิมจู
보다遊びで咲かせた恋は
ซุปกิมจิ เมนูนี้เหมาะกับคนที่รักและห่วงใยสุขภาพ โดยเฉพาะคุณสุภาพสตรีทั้งหลายที่กลัวความอ้วน
鳴り響くビート耳元で Cheers
เพราะซุปกิมจิเป็นอาหารที่มีไขมันน้อย และที่ร้านอาหารเกาหลีคิมจูนั้น มีกิมจิที่สดสะอาดได้คุณภาพ โดยวิธีการหมักดองแบบใส่ใจในทุกรายละเอียด เพื่อให้กิมจิที่ได้มานั้น มีความเปรี้ยวกลมกล่อมกรุบกรอบกำลังดี และลูกค้าสามารถเลือกซุปกิมจิได้หลากหลายหน้าแบบไม่ซ้ำกัน ไม่ว่าจะเป็นซุปกิมจิหมู ซุปกิมจิแฮม ซุปกิมจิทะเล และอีกมากมายหลายหน้าที่ต้องเรียกได้ว่าทั้งมีความสดและความอร่อยของผักและเนื้อ รวมถึงความสดชื่นเวลาได้ซดน้ำซุปร้อนๆที่มีรสชาติเปรี้ยวกลมกล่อมทำให้เมนูซุปกิมจินี้จึงเป็นเมนูยอดฮิตของสาวๆนักชิมกันเลยทีเดียว
Do you wanna be my lover? Do you wanna be my lover?
สนับสนุนโดย คิมจู Korean Royal Cuisine.